สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตะลอนกันมาที่จังหวัดสุพรรณบุรี อีกหนึ่งลานกางเต็นท์ที่อยากแนะนำก็คือด่านช้าง Yes Camp จุดกางเต็นท์สวยริมน้ำสำหรับคนอยากพักผ่อนกับธรรมชาติ ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์บนสนามหญ้านุ่มสบายเขียวขจีสบายตา ที่สำคัญโลเคชั่นสวยมาก ลานกางเต็นท์แห่งนี้ตั้งอยู่ติดริมเขื่อนกระเสียว ตอนนี้ก็มีพี่ๆนะครับมาช่วยกางเต็นท์นะฮะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านช้าง Yes Camp นะครับ เรามาถึงตั้งแต่บ่าย 3นะครับผม ตอนนั้นเราก็เกือบเป็นผู้ประสบภัยนะครับ จากผู้กางเต็นท์ เพราะว่ามีลมพายุมานะครับ กว่าจะกางเต็นท์ได้ก็เกือบประมาณ 5 โมงเย็นนะครับผม แล้วก็พี่ๆน่ารักที่นี่นะครับมาช่วยกางเต็นท์นะครับ นี่ทำกับข้าวกันนะครับ
ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ถ้าเกิดมีอุปกรณ์มาไม่ครบก็สามารถติดต่อได้นะครับ และที่สำคัญห้องน้ำที่นี่สะอาดมาก แยกชายหญิงพร้อมทั้งเครื่องทำน้ำอุ่น นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของอาหารมื้อเย็นริมเขื่อนกระเสียวที่ลานกางเต็นท์ด่านช้าง ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีกติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ